อ้าวนะครับ ตอนนี้เป็นการ ติดตั้งระบบโทรศัพท์ ต่อสายต่อสายจะทดสอบ โทรเข้าไปหน่อย อ้าวเดี๋ยวนะผมไปรับก่อน อ้าวมาแล้วครับเป็นหมายเลข 12ฮัลโหล
ครับผม
ได้ยินชัดเจนไหมครับ
สัญญาณชัดเจนครับ
โอเคครับโอเค จุดอื่นต่อไป เดี๋ยวผมโทรเข้าไปนะ
ครับผม
หมายเลข 12ดังนะครับ
สวัสดีครับ
ฮัลโหล
ครับผม
โอเคได้ยินชัดเจนครับ
ครับ